ให้เด็กๆจับรังสองพึ่งหนึ่งจ้า ไปเลยตามไป งวงผึ้งแม่ อ่ะงวงผึ้งได้เลยงวงผึ้งได้เลยหนึ่งตัว อ่านี่งวงผึ้งได้เลย อ่านี่ไงพลอยยังไม่เรือกำลังจะล่ม ให้เด็กๆจับคู่สองคน จับคู่สองคนแล้วลูกจับคู่สองคนไหนดูซิสองคนยังไงนะปล่อยออกจากกันอ่ะแปลว่าแปลว่าคู่ อ่ะใครไม่มีคู่อ่ะ ลินาลินาคู่ใบบุญได้ลูก แอปเปิลพร้อม แอปเปิลพร้อม
ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบิดปั่นโบกในวันนี้ ยังไงก็อย่าลืมไปบิดไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากทียี่สิบหก
แรงนิดหนึ่งลูกได้นะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเด็กชื่นชมเด็กของเราศอกไม่งอส้นมือไม่ลอยจากหน้าอก
ตัวยัง ตัวยังตีเสียงยัง หนึ่งรอบนะเปิดอีกรอบหนึ่ง แรงขึ้นไหม เปิดอีกรอบหนึ่ง แรงขึ้นไหมนั่นหมายว่ายิ่งเปิดยิ่งแรงใช่ไหม
นั่นหมายความว่าคุณครูจะเปิดวาล์วกี่รอบก็แล้วแต่แก๊สต้องออกเท่าเดิม ตอนสีดำครับคุณใช้ลุกไม่ได้ เหมือนกันตอนสีดำจะยกนะ ครับผมให้กับคุณครูทั้งสามท่านเลย ข้อต่อครับและกับถามเราคุณครูครูยังไม่มองแต่ครูยังจับวาล์วครู เดี๋ยวครูให้เพียงตา
ดึงออกปิดเลยปิดเลยปิดส้นมือส้นมือ ปิด ปิดเลย
เราจับได้ไหมคะ เอาหน้า อ่าแล้วจับได้ไหม โอเคถ้างั้นหนูอพยพเด็กไปที่ศูนย์รวมพลเลยจ้ะ
ก่อนนะนับก่อนแล้วแจ้งแจ้งเสร็จนั่งนะครับ อ่าตามแผนคือนับก่อนนะนับก่อนแล้วเด็กยังไม่นั่งบางบางแถวยังไม่นั่งนะลูกต้องรอคุณครูมาแจ้งก่อนนะ
อยู่ในนี้หรือเปล่า มีไหม
คุณครูคนสวยใช่ไหมครับ
เออ ถูกไหลไม่ใช่น้องไม่เดี๋ยวต้องไปโรงพยาบาลครับก็คือน้องฟื้นแล้วก็มีคนเรียบร้อย ใช่ครับใช่ครับ
จากเหตุการณ์เมื่อสักครู่นะคะเกิดไฟไหม้ที่ชั้นป .สี่ นะแล้วก็มี ทางฝั่งนักเรียนป .สี่ นะคะที่ ตกใจแล้วก็อยู่ในห้องแล้วก็ตอนนี้นะคะก็ได้ปฐมพยาบาลเรียบร้อยแล้วก็ รู้สติเรียบร้อยแล้วค่ะก็อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ปกติก็ขอเชิญทุกคนเข้าห้องเรียนได้ตามปกติเลยค่ะ
เอาปรบมือให้กับการฝึกซ้อมครั้งนี้ครับ
เลยดูหน้าตาเป็นคนร้ายคนร้ายครับคนร้าย
เอาไปประตูแทนประตูเปียกโทรหาโรงพักเร็ว เอ่อสพท่าหลวงใช่ไหมคะสถานีนะคะอยุธยาท่าหลวงนะคะตอนนี้มีคนร้ายอยู่หน้าตึกค่ะ
เงียบเลยทำไมต้องเงียบเลย คนอยู่ไหน ไม่มีใครเข้าใจ มีคนอยู่ไหม เงียบจังเลยไปไหนหมดวะ เฮ้ย ไอ้ชีวิตลำบากเลย อยู่ไหนหมดวะ เฮ้ยเงียบเว้ย เฮ้ย ผมไปไหนหมดวะ หิวน้ำลำบากชีวิตผมลำบากนะ ไม่มีใครเข้าใจผมหรอก อะไร ใจเย็นใจเย็นมีอะไรก็คุยกัน ใจเย็นใจเย็น อย่ามายุ่งกับผมนะ วางขึ้นรถก่อน เออเออเออบิดเออ เจ็บผมเจ็บเออ เออเจ็บ อย่าทำผม เจ็บ ผมผมปวด ยอมรับยอมรับ
อ่ะปลอดภัยแล้วลูก
สวัสดีครับ วันนี้ผมและเพื่อนๆ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่ง จะพาเพื่อนๆที่รับชมตอนนี้ มาเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่องส่วนประกอบและหน้าที่ของพืช ถ้าพร้อมแล้วตามผมและเพื่อนๆมาได้เลยครับ
การเรียนรู้นอกห้องเรียนในชั่วโมงนี้ เรามาอยู่กันที่ฐานการเรียนรู้แปลงผักของโรงเรียนนารายวิทยาท่าหลวง อำเภอท่าหลวง จังหวัดลพบุรี ที่นี่มีผักมากมายหลายชนิด ที่สามารถให้เพื่อนๆ ได้มาศึกษาหาความรู้ และแถมยังได้เรียนรู้วิธีการเพาะปลูก การดูแล การเก็บรักษา รวมถึงการเก็บผลผลิตอีกด้วย
ตั้งแต่นักเรียนเดินเข้ามาเนี่ยนักเรียนเห็นอะไรต้นแรก อ่าต้นมะเขือเจอต้นอะไรอีก พริกอ่ะบอกคุณครูก่อนส่วนประกอบของต้นพริกโครงสร้างของต้นพริกมีตั้งมีตั้งแต่อะไรบ้าง อ่ารากจะอยู่ รากอยู่ตรงไหน อ่ามีใต้ดินต่อไปเป็นอะไร ลำต้นพอลำต้นเสร็จปุ๊บมาเป็นอะไรคะ ใบพอมีใบปุ๊บแล้วก็จะมี มีอะไรก่อนมีดอกแล้วก็มี อ่าอันนี้ผลของพริกนะคะแล้วนักเรียนรู้ไหมว่า ส่วนประกอบแต่ละอย่างเนี่ยมันทำหน้าที่แตกต่างกันอ่าเริ่มตั้งแต่รากก่อนเลยรากทำหน้าที่อะไร อ่าดูดน้ำเข้าลำต้นนะคะดูดน้ำดูดแร่ธาตุที่อยู่ในดินเข้าลำต้นเสร็จแล้วก็จะมาหล่อเลี้ยงตามลำต้นของเราลำต้นมีหน้าที่อะไร อ่าลำเลียงน้ำขึ้นไปสู่อะไรนะ อ่าขึ้นไปสู่ใบพอลำเลียงน้ำปุ๊บต้นเจริญเติบโตใบมีหน้าที่สร้างอาหารแล้วก็สังเคราะห์แสงนักเรียนสังเกตไหมว่าพืชไหนที่อยู่อ่าที่โล่งแจ้งพืชจะเจริญเติบโตได้ดีกว่าอยู่ใน ในร่มถูกต้องค่ะพอเราสังเคราะห์แสงปุ๊บก็เป็นอะไรคะ เป็นอะไรก่อนนะ อ่าเป็นดอกดอกมีหน้าที่อะไร อ่า ผสมเกสรหรือสืบพันธุ์พอสืบพันธุ์เสร็จปุ๊บไปเกิดอะไร ผลภายในผลมีอะไรอยู่ในนั้น อ่ามีเมล็ดเพื่อที่จะนำเมล็ดไปทำอะไรลูก อ่าปลูกเป็นต้นใหม่นั่นเองอันนี้คือคร่าวๆนะคะคือส่วนประกอบของพืชพืชแต่ละชนิดจะมีส่วนประกอบเหมือนกันไหม เหมือนแต่หน้าที่จะเป็นยังไงลูก แตกต่างกันไปเดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะให้นักเรียนนะคะเลือกต้นไม้ที่ตัวเองชอบพืชที่ตัวเองชอบหนึ่งต้น ต้นไหนก็ได้ให้ทุกคนไปจับจองไว้แล้วเดี๋ยวคุณครูจะสุ่มนักเรียนว่านักเรียนเข้าใจในเรื่องที่คุณครูสอนไหมพร้อมกับอธิบายในลักษณะของต้นต้นนั้นเข้าใจไหมเอ่ย อ่าพร้อมแล้วยัง อ่าพร้อมแล้วไปได้เลยอ่าไป
ในชั่วโมงนี้นอกจากเพื่อนๆจะได้ความรู้เกี่ยวกับเนื้อหาเรื่องส่วนประกอบและหน้าที่ต่างๆของพืชแล้ว ยังสนุกแถมตื่นเต้นกับการได้ลงมือสัมผัสจริง ว้าว แตงลูกใหญ่มากเลย
ต้นที่ผมเลือกคือต้นมะเขือนะครับ รากมีหน้าที่ดูดน้ำและลำเลียงแร่ธาตุ ลำต้นมีหน้าที่ลำเลียงน้ำไปสู่ใบครับ ใบมีหน้าที่สังเคราะห์แสง ดอกมีหน้าที่ผสมเกสร ผลมีหน้าที่ปลูกเป็นต้นใหม่ได้แล้วก็เอาไปรับประทานได้ เมล็ดอยู่ด้านในผล
ต้นที่หนูเลือกคือต้นบวบค่ะ อันนี้คือรากค่ะ มีหน้าที่ดูดน้ำและแร่ธาตุค่ะ อันนี้ลำต้นค่ะ มีหน้าที่ลำเลียงน้ำและแร่ธาตุค่ะ ใบมีหน้าที่สร้างอาหารค่ะ แล้วก็สังเคราะห์แสงค่ะ ดอกค่ะ ดอกมีหน้าที่สืบพันธุ์และขยายพันธุ์ค่ะ ผลนำไปประกอบอาหารได้ค่ะ และข้างในมีเมล็ดเอาไปปลูกต้นใหม่ได้ค่ะ
อ่ะวันนี้คุณครูพามาเรียนอ่ะแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียนนักเรียนสนุกไหมอ่ะสนุกได้อะไรบ้างอ่ะพืชตั้งแต่นักเรียนเดินเข้ามาใช่ไหมมีพืชมีผักใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวนักเรียนบอกคุณครูว่านักเรียนรู้จักต้นพืชแล้วนักเรียนลองบอกส่วนประกอบของต้นพืชให้คุณครูฟังหน่อยอย่างที่หนึ่งเลยสองสามสี่ห้าแต่ละส่วนประกอบทำหน้าที่เหมือนกันหรือแตกต่างกัน แตกต่างรากมีหน้าที่อะไร
และลำเลียงแร่ธาตุ
อ่ะอันที่สอง
ลำเลียง
มีหน้าที่
ลำเลียง
อ่ะต่อไปอันที่สาม
ใบมีมีหน้าที่สังเคราะห์แสง
อะไรนะไม่ได้ยินอ่ะอันที่สี่มีหน้าที่อะไรดอก
ผสมเกสร
อ่าต่อไปอันสุดท้ายอันที่ห้านู่นไงผลใหญ่ๆอ่ะมีหน้าที่อะไรเห็นไหมมีหน้าที่อะไรไว้ทำอะไรไว้รับประทานแล้วในผลมีอะไรอยู่ข้างในเอาไว้ทำอะไรเมล็ดอ่ะอ่าปลูกเป็นต้นใหม่เก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อย
การเรียนรู้เกิดได้ทุกที่ไม่ใช่เฉพาะในห้องเรียน การลงมือปฏิบัติและสัมผัสของจริง ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เกิดการเรียนรู้ได้มากยิ่งขึ้นเช่นกัน สวัสดีครับ วันนี้ผมและเพื่อนๆชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ จะพาเพื่อนๆทุกคนมาเรียนรู้วิชาภาษาไทย เรื่องคำเป็นคำตาย ถ้าพร้อมแล้ว ไปเรียนรู้กันเลย
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูพามาเปลี่ยนบรรยากาศการเรียน เมื่อวานเราเรียนเรื่องอะไรกันไปลูก
คำเป็นคำตาย
ถูกต้องค่ะ วันนี้นะคะคุณครูเคยสัญญากับเด็กๆไว้ว่าคุณครูจะพามาศึกษารอบโรงเรียนเรา โดยที่เราจะศึกษาที่ศูนย์การเรียนรู้ วันนี้นะคะ เราจะมาหาคำศัพท์ที่เกี่ยวกับผักในศูนย์การเรียนรู้ของเรา แล้วเอามาแยกให้คุณครูฟังว่า ศูนย์การเรียนรู้นี้นักเรียนได้คำศัพท์ที่เป็นคำเป็นกี่คำคำตายกี่คำเอาให้ได้เยอะที่สุดนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนคุณครูอยากให้นักเรียนทุกคนทบทวนความรู้เรื่องคำเป็นคำตายที่เราเรียนไปเมื่อวานนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนช่วยกันตอบลักษณะของคำเป็นและคำตายนะคะอ่ะคุณนักเรียนช่วยคุณครูบอกสิลักษณะของคำเป็นเป็นยังไงลูก
หนึ่งผสมสระเสียงยาวสองมีตัวสะกดแม่กนแม่กงแม่เกยแม่เกวแม่กงสามผสมสระอามไอไอเอา
และคำตายล่ะลูกมีลักษณะอย่างไรบ้าง
หนึ่งผสมสระเสียงสั้นสองมีตัวสะกดแม่กบแม่กบแม่กด
อ่า นี่คือลักษณะของคำเป็นคำตาย แต่มันมีเทคนิคการจำสั้นๆ ใครบอกครูได้มั่งว่าคำเป็นมีเทคนิคการท่องยังไงคะ
นมยวงครับ
อ๋อ ท่องว่าอะไรนะคะลูก
นมยวง
แล้วคำตายล่ะลูก
กบฏคิดสั้นต้องตายค่ะ
กบฏคิดสั้นทำไมคะ
ต้องตาย
พร้อมกันหรือยัง
พร้อมแล้ว
Are you Are you ready? Let's go.
โอ้นี่อะไรอ่ะ
อ๋อลงเพราะเห็ดนางฟ้า เห็ดนางฟ้า เป็นคำเป็น เพราะว่าสระอาเป็นสระเสียงยาว
อ๋อ เข้าใจแล้ว เป็นไทยเป็นไทยเป็นไทยมาลาจีน เป็นคำเป็นหรือคำตายอ่ะ อ๋อมาลาจีน เป็นคำเป็น เพราะมีนอนหนวดเป็นตัวสะกด
หูพริกกะเหรี่ยงเยอะจังเลย พริกกะเหรี่ยง เป็นคำเป็นเพราะมีงองูเป็นตัวสะกด
เฟกเฟกรู้ไหมถั่วฝักยาว ภาษาอังกฤษคือ long bean
ถั่วฝักยาว เป็นคำเป็น เพราะมีวอแหวนเป็นตัวสะกด
มะเขือเปราะเป็นคำตายเพราะว่าผสมสระออกเป็นสระเสียงสั้น
เฮ้ย ฟัก ฟักเป็นคำตาย เพราะมีกอไก่เป็นตัวสะกด
พริกหยวกเป็นคำตาย เพราะมีกอไก่เป็นตัวสะกด
มะเขือยาว เป็นคำเป็น มีวอแหวนเป็นตัวสะกด
เมื่อกี้เราไปสำรวจสวนผักแปลงผักศูนย์การเรียนรู้ของเราเนี่ยหนูได้คำศัพท์อะไรมาบ้างเดี๋ยวช่วยนำเสนอให้คุณครูฟังหน่อยนะคะใครจะเริ่มก่อนดี
ค่ะมะเขือเปราะค่ะมะเขือเปราะเป็นคำตายเพราะว่าผสมสระออกเป็นสระเสียงสั้นค่ะ ฟักค่ะฟักมีกอไก่เป็นตัวสะกดเป็นคำตายค่ะ
พริกหยวกค่ะพริกหยวกเป็นคำตายเพราะมีกอไก่เป็นตัวสะกดค่ะพริกกะเหรี่ยงค่ะเป็นคำเป็นค่ะเพราะมีงองูเป็นตัวสะกด
เห็ดนางฟ้าครับเห็ดนางฟ้าเป็นคำเป็นครับเพราะว่าสระอาเป็นสระเสียงยาวครับ
ถั่วฝักยาวค่ะถั่วฝักยาวเป็นคำเป็นเพราะมีตัวสะกดเป็นวอแหวนค่ะ
มะระจีนครับมะระจีนเป็นคำเป็นเพราะมีนอหนูเป็นตัวสะกดครับ
บวบเหลี่ยมค่ะบวบเหลี่ยมเป็นคำตายค่ะเพราะว่ามีบอใบไม้เป็นตัวสะกดค่ะ
อ่านอกจากที่เพื่อนนำเสนอมาแล้วหนูไปใครไปเจอคำศัพท์อื่นๆมาอีกไหนช่วยบอกครูหน่อยเร็ว
ถั่วค่ะถั่วพูค่ะถั่ว
โอ้ถั่วพูฟ้าโอเยอะแยะมากเลย วันนี้สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
การเรียนรู้นอกห้องเรียนได้ประสบการณ์เพิ่มเติมไหมคะ
ได้ค่ะ
สำหรับวันนี้
ขอบคุณครับคุณครูบ๊ายบาย
เพราะการเรียนรู้เกิดได้ทุกที่และทุกเวลา แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ
ถ้ายังไม่เอาเงินมาจ่ายหนี้เตรียมตัวโดนยึดที่ดินได้เลย
หนูว่าเราต้องหาเงินให้ได้เยอะขึ้นกว่าเดิม เพื่อที่จะเอาเงินไปจ่ายเสี่ยหมี
ผมว่ามันก็อร่อยดีนะหนูว่าอ้อยกินกับอะไรก็อร่อยนะอีกอย่างมันอร่อยแถมแปลกใหม่ด้วยนะพี่
แปลกใหม่ อร่อยมาก อ๋อ คิดออกแล้ว